ทางท่านปลัดก็ได้เอาไลน์ที่คุยกับทางอธิบดี ยกให้ดูว่าเนี่ยปี 62 เนี่ยมันจะมีเงินเหลือจ่ายนะ ประมาณ 2,000 กว่าล้าน ถ้าชอบอยากได้โครงการหรืออยากเอางานไปทำคือมั่นใจได้เลยว่าเราเป็นคนของผู้ใหญ่อย่างเงี้ย
นี่เป็นคำบอกเล่าของผู้ประกอบการรับเหมาก่อสร้างถนนในจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดเผยกับ The Exit เมื่อปี 2564 ระบุถึงเงินค่าขนมจำนวนเงินกว่า 40 ล้านบาท ที่ต้องจ่ายให้กับรองปลัดเทศบาลคนหนึ่งในจังหวัดอำนาจเจริญ เงินสินบนที่เรียกกันว่าค่าขนมในขณะนั้น ใช้เพื่อแลกกับการได้รับโครงการก่อสร้างถนนพาราซอยซีเมนต์กว่า 50 โครงการเมื่อปี 2562
เขาเลยชี้แจงให้ฟังว่าส่วนที่เขาเอาไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้อะไรเยอะนะเขาพูดประมาณนี้เขานำส่งนาย 10% แล้วก็ ตัวเขาอะได้ 3% แล้วทีนี้อีก 2% เนี่ยคือเป็นของคนของที่นำพาไปก็คือคนที่ไปดูแล ตัวโครงการที่ไปรวบรวมมา
กรณีนี้กลายเป็นเรื่องร้องเรียนหลังผู้รับเหมาจ่ายเงินให้กับรองปลัดเทศบาลที่มีชื่อถูกร้องเรียนแต่ผู้รับเหมากลับไม่ได้รับงานโครงการถนนพาราซอยตามที่ตกลงไว้ ย้อนกลับไปดูหลักฐานที่ถูกเปิดโปงเมื่อปี 2562 ผู้รับเหมาได้รับการชักชวนให้รู้จักกับรองปลัดเทศบาลที่อ้างว่าช่วยเหลือจัดสรรโครงการถนนพาราซอยให้ได้ หลักฐานที่เอกชนนำมาเปิดเผยเป็นบทสนทนาผ่านแชทไลน์เรียกเงินจำนวนนี้ว่าค่าขนมเพื่อแลกกับการได้รับโควต้าโครงการ เมื่อยอมรับข้อตกลงผู้รับเหมาจ่ายเงินให้กับรองปลัดเทศบาลโดยได้รับเช็คค้ำประกันจากรองปลัดเทศบาลเพื่อการันตีถึงงานที่จะได้รับ ในเช็คที่ผู้รับเหมาคนนี้นำมาเปิดเผยกับ The Exit ระบุว่าเป็นของโรงรับจำนำแห่งหนึ่งในจังหวัดอำนาจเจริญ และเมื่อตรวจสอบข้อมูลของโรงรับจำนำยิ่งพบความน่าสนใจว่าเชื่อมโยงกับบุคคลภายในครอบครัวของรองปลัดเทศบาล แต่ท้ายที่สุดเอกชนเปิดเผยว่าไม่ได้รับงานตามที่ตกลงไว้ และในขณะเดียวกันเมื่อนำเช็คค้ำประกันไปขึ้นเงินกลับขึ้นเงินไม่ได้ธนาคารระบุว่าไม่มีเงินในบัญชี จนกลายเป็นคดีฟ้องร้องต่อศาลจังหวัดร้อยเอ็ด คดีนี้ศาลมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมปีนี้ให้จำคุกรองปลัดเทศบาลในขณะนั้นและจำเลยที่เป็นบุคคลในครอบครัวฐานความผิดฉ้อโกงกรณีเรียกรับสินบนเพื่อแลกกับการให้เอกชนรายหนึ่งได้รับจัดซื้อจัดจ้างโครงการถนนพาราซอยซีเมนต์ขณะดำรงตำแหน่งรองปลัดเทศบาลในจังหวัดอำนาจเจริญเมื่อปี 2562 ขณะนี้อยู่ระหว่างชั้นอุทธรณ์ขณะที่ในปี 2564 หลังเกิดเรื่องร้องเรียน กระทรวงมหาดไทยได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและลงความเห็นว่าพฤติกรรมของรองปลัดที่ถูกกล่าวหาเป็นการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง นอกจากนี้ในเอกสารยังระบุถึงการตรวจสอบข้าราชการระดับสูงสังกัดกระทรวงมหาดไทยที่ถูกกล่าวหา แต่จากการตรวจสอบเอกสารระบุว่าไม่พบมูลผิดวินัยร้ายแรง มีอีกประเด็นต่อเนื่องกันคือผู้ประกอบการเอกชนยังร้องเรียนไปยังปปช.กรณีที่มีข้าราชการระดับกรมในกระทรวงมหาดไทยเข้ามาเกี่ยวข้อง ล่าสุดปปช.พิจารณาเรื่องร้องเรียนนี้และรับเรื่องเข้าการพิจารณาขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบ
ลักษณะการกล่าวหาก็บอกว่าเป็นเรื่องที่มีการทุจริตเกี่ยวเรื่องมีการอนุมัติโอนเปลี่ยนแปลงเงินงบประมาณ เพื่อมาดำเนินโครงการกระจายให้แก่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจำนวน 49 จังหวัดนะครับไปดำเนินโครงการเกี่ยวกับเรื่อง จัดสร้างถนนยางพาราซอย เบื้องต้นนะฮะ ก็มีมูลตามคำกล่าวหาว่าอาจจะมีการเอื้อประโยชน์ให้แก่นักธุรกิจที่ขายน้ำยายางพารานะครับแล้วก็มีการดำเนินการสั่งไต่สวนข้อเท็จจริง ปัจจุบันอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เลขาธิการคณะกรรมการปปช.คาดว่าภายในปีนี้จะได้ข้อสรุปสำหรับเรื่องร้องเรียนดังกล่าว